วิธีปะยาง Big Bike ขั้นแรกก็ตั้งขาตั้งคู่ แล้วก็เข้าเกียร์ไว้เพื่อล็อกล้อ หลังจากนั้นก็หาตำแหน่งที่รั่ว เมื่อหาเจอแล้วใช้ด้ามดอกนำคว้านรู เพื่อให้รูใหญ่ขึ้น หลังจากนั้นก็ใช้ไหมปะยางหรือที่เรียกว่าตัวหนอน ใส่เข้าไปในเข็มร้อยไหม แล้วก็กดไหมลงไปในรูที่รั่ว ให้เหลือปลายไหมไว้สักประมาณ1เซน หลังจากนั้นก็ดึงเข็มร้อยไหมออก ใช้กรรไกรหรือคีมตัดไหมที่ยื่นออกมา จากนั้นก็เติมลมยาง เติมลมยางได้ประมาณครึ่งหนึ่ง ก็ใช้น้ำสบู่ตรวจดูว่ามีรอยรั่วซึมหรือเปล่า ถ้าไม่มีรอยรั่วซึม ก็ให้เติมลมยางให้ได้แรงดันตามที่กำหนด เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ